การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของพลเอกประยุทธ์คือรัฐประหารโควิด -19 เอารัฐบาลแบบคสช.กลับมามีอำนาจใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงสถานการณ์แบบนี้ อย่ายอมให้รัฐบาลทำให้สิ่งผิดปกติกลายเป็นสิ่งปกติ สถานการณ์ฉุกเฉินคือสถานการณ์ที่เรายอมให้มีการยกเว้นกฎหมาย คือสถานการณ์ที่เรายอมให้มีการรวบอำนาจเข้าไปสู่รัฐบาลแต่เพียงผู้เดียว เป็นสถานการณ์ที่เรายอมให้รัฐบาลมีอำนาจในการออกมาตรการต่างๆที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากกว่าปกติ ทั้งหลายทั้งปวงนี้มาในนามของความจำเป็นครับ ความจำเป็นเรื่องอะไร ความจำเป็นในการรักษาความมั่นคง ความจำเป็นในการปกป้องรัฐ ความจำเป็นในการรักษาการดำรงอยู่ของรัฐ ความจำเป็นในการต่อต้านการก่อการร้าย ความจำเป็นในการจัดการภัยพิบัติธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งความจำเป็นในการป้องกันจัดการโรคระบาด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาศัยอำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา ให้มีผลครอบคลุมทั่วทั้งประเทศตั้งแต่ 26 มีนาคม ถึง 30 เมษายน หลังจากนั้นมีการต่ออายุประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม จนถึง 31 พฤษภาคม และล่าสุดครับ ดูทีท่าว่าจะมีการขยายอายุเวลาออกไปอีกครับ นั่นก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีมติจะทำความเห็นเสนอให้กับรัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขยายเวลาต่อออกไปอีกตั้งแต่ 1 มิถุนายน จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ทั้งหมดนี้มาในนามของความจำเป็นในการจัดการโรคระบาดโควิด -19 โดยทั่วไปแล้วครับ เมื่อมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน มักจะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ การต่อต้าน การประท้วงคัดค้าน ว่ามันมีความจำเป็นจริงๆ หรือที่ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะมนุษย์ย่อมมีความกังวล ย่อมมีความเกรงกลัวว่ารัฐบาลจะฉวยโอกาสแอบอ้างเอาความจำเป็นต่างๆ มาเพื่อรวบอำนาจ มาละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนมากขึ้น มาเพื่อทำให้รัฐบาลได้เป็นอำนาจเผด็จการชั่วคราวได้มากขึ้น แต่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้น ปรากฏว่ามีเสียงต่อต้าน มีเสียงคัดค้านน้อยกว่าปกติครับ หากใครก็ตามที่มาท้วงติงถึงความจำเป็นของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หากใครก็ตามแสดงความไม่เห็นด้วยว่าประเทศไทยยังไม่ถึงคราวจำเป็นที่ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน พวกเขาเหล่านั้นก็จะถูกต่อว่าถูกโจมตีกลับไปว่าไม่รู้กาลเทศะ ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิด -19 ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อและมีโอกาสที่จะมีคนติดเชื้อมากขึ้นมีโอกาสที่จะมีคนเสียชีวิตมากขึ้นทำไมถึงมาต่อต้านมาท้วงติงการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นั่นก็เพราะว่าสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นั้นแพร่ระบาดไปทั่วครับ แพร่ระบาดไปทั่วจนคนทุกคนรู้สึกร่วมกันครับว่า ใครๆก็มีโอกาสติดเชื้อโควิด -19 ได้ มันเกิดความกลัวความตระหนกรวมหมู่ร่วมกันของพี่น้องประชาชน เมื่อมีความกลัวความตระหนก ร่วมกันของพี่น้องประชาชนเกิดขึ้นแล้วมันจึงทำให้รัฐบาลได้โอกาสทองครับ และใช้โอกาสทองนี้ในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ตัวพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 48 นั้นมันมีปัญหาอยู่หลายเรื่องหลายประเด็นครับมันมีปัญหาตั้งแต่อำนาจของคนประกาศ รัฐบาลฝ่ายบริหารสามารถประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้เองครับ โดยที่ไม่มีระบบการตรวจสอบใดๆทั้งสิ้นไม่มีระบบการตรวจสอบถ่วงดุลใดๆทั้งสิ้น สภาไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่ารัฐบาลมีเหตุจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจริงหรือไม่ ศาลหรือองค์กรตุลาการไม่มีอำนาจตรวจสอบว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลในแต่ละครั้งนั้นมันมีเหตุฉุกเฉินจริงๆหรือไม่เราไม่มีระบบตรวจสอบถ่วงดุลเรื่องนี้เลยในขณะที่กฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินในหลากหลายประเทศได้มีช่องทางในการตรวจสอบถ่วงดุลกับรัฐบาลตรงนี้เอาไว้ข้ออ่อนประการที่2ครับของพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินก็คือว่า แม้กฎหมายหลายมาตราในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับจะเขียนเงื่อนไขกำกับการใช้อำนาจเอาไว้เช่นถ้าคุณจะออกประกาศคำสั่งจะต้องมีเหตุใดก่อนถึงจะออกได้ แต่ต่อให้คุณเขียนเงื่อนไขการใช้อำนาจเอาไว้อย่างไรก็ตามแต่เมื่อมันไม่มีระบบตรวจสอบเกิดขึ้นครับก็คงจะคาดหวังได้ยากว่าคนที่มีอำนาจออกมาตรการออกกฎออกคำสั่งจะปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด ก็เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนี่ครับว่าไม่มีใครมาตรวจสอบถ่วงดุลเขาเขายืนยันว่ามันครบถ้วนถูกต้องตามเงื่อนไขเขาก็ประกาศมันไม่มีองค์กรอื่นเข้ามาตรวจสอบถ่วงดุลกัน ที่ผ่านมานะครับเมื่อเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็จะมีการรวมอำนาจเข้าสู่นายกรัฐมนตรีเสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีก็จะไปตั้งศูนย์เฉพาะกิจต่างๆขึ้นมาบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาบางครั้งก็ให้รองนายกเป็นประธานบางครั้งตัวนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเอง ผลของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมีการยกเว้นกฎหมายสำคัญสำคัญครับนั่นก็คือยกเว้นกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง กฎหมายฉบับนี้หมายถึงอะไรต่อไปนี้เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆจะออกมาตรการออกประกาศออกคำสั่ง ทำได้เลยครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปดูว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆที่กฎหมายกำหนดนั้นเขาบังคับว่าอย่างไรคุณตัดสินใจแล้วคุณออกได้เลย เช่นเดียวกันครับมีการยกเว้นกฎหมายจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง หมายความว่าหากมีบุคคลใดต้องการโต้แย้งว่ามาตรการต่างๆคำสั่งต่างๆกฎต่างๆระเบียบต่างๆที่ออกมาในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันเกินกว่าเหตุ ต้องการโต้แย้งต้องการขอเพิกถอนมันต้องการเรียกค่าเสียหาย ฟ้องไปที่ศาลปกครองเมื่อไหร่ศาลปกครองจะไม่รับคดีครับ เราจะขอทุเลาการบังคับจะขอมาตรการคุ้มครองชั่วคราวไปที่ศาลปกครองศาลปกครองจะไม่รับคดีครับเพราะกฎหมายฉบับนี้ยกเว้นอำนาจศาลปกครองเอาไว้ จริงอยู่ครับเรายังเหลือศาลยุติธรรม แต่แนวโน้มแนวทางคำพิพากษาบรรทัดฐานของศาลยุติธรรมในกรณีเกี่ยวกับการใช้อำนาจในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ผ่านมานั้นพบว่าศาลยุติธรรมมักจะยกฟ้องเช่นเดียวกันครับโดยให้เหตุผลต่างออกไปครับให้เหตุผลว่านี่เป็นเรื่องดุลพินิจโดยแท้ของฝ่ายบริหารของรัฐบาลองค์กรตุลาการไม่เข้าไปตรวจสอบหรือบางครั้งก็ออกไปในทางเหตุผลในทางเทคนิคว่าผู้ฟ้องยังไม่ได้เป็นผู้เสียหายจึงไม่มีอำนาจฟ้องคดี เมื่อเป็นเช่นนี้จึงแทบจะไม่มีองค์กรใดเข้าไปตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจในสถานการณ์ฉุกเฉินได้เลยไม่ว่าจะเป็น เหตุในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นมาตรการต่างๆที่เจ้าหน้าที่ใช้ตอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินผมมีคำถามชวนคิดครับอยากจะให้ทุกท่านได้ลองคิดตามดูครับว่าจนถึงวันนี้เราพูดกันได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จ ในการจัดการเรื่องการแพร่เชื้อเรื่องโรคระบาด โควิด -19 แต่ความสำเร็จที่ว่านั้นเกิดจากอะไรกันแน่ มันเกิดจากประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจริงหรือไม่ ถ้าไม่มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินประเทศไทยจะไม่มีอำนาจจะไม่มีปัญญาจะไม่มีวิถีทางในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 จริงหรือ ถ้าไม่มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเราจะมีคนติดเชื้อจำนวนมากเหมือนกับประเทศอื่นๆเราจะมีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 จำนวนมากเหมือนประเทศอื่นๆจริงหรือ หรือเอาเข้าจริงๆแล้วการจัดการเรื่องโรคระบาดโควิด -19 ครั้งนี้ เป็นผลงานอันน่ายกย่องร่วมกันของแพทย์ของพยาบาล ของอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดของบุคลากรในทางสาธารณสุขกันแน่ หรือความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากการร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องประชาชนร่วมกันในประเทศไทย ไม่ว่า เราจะคิดเห็นอย่างไรก็ตามผมอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ลองมาขบคิดกันดูครับว่าในท้ายที่สุด การจัดการโรคระบาดโควิด -19 ครั้งนี้ของประเทศไทยมันเกี่ยวอะไรกับอำนาจพิเศษในสถานการณ์ฉุกเฉิน อำนาจพิเศษของสถานการณ์ฉุกเฉินช่วยทำให้วิกฤตโควิด -19 คลี่คลายดีขึ้นจริงหรือ ทุกท่านครับ เมื่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนมีนาคมและต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันและมีทีท่าว่าจะต่อไปอีกในอนาคต ลองมานั่งคิดพิจารณาย้อนหลังกลับไปนะครับ ว่ามันส่งผล ดี มันเกิดคุณูปการใดๆแก่รัฐบาลแก่เจ้าหน้าที่อย่างไรบ้าง ผมคิดว่าประการที่1เลยครับ การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งนี้ ผมเรียกมันว่ามันคือรัฐประหารโควิด -19 ที่ผมพูดว่ารัฐประหารโควิด -19 หมายถึงอะไรนั่นก็คือการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งนี้ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รวบอำนาจเข้าสู่ตนเองแต่เพียงผู้เดียว ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งของพรรคร่วมรัฐบาลภายใต้สถานการณ์การบริหารราชการแผ่นดินที่ยากลำบากเพราะมีผสมกันมาจากหลากหลายพรรคการเมืองรัฐมนตรีจากแต่ละกระทรวงก็มาจากหลากหลายพรรคทำให้บริหารจัดการได้ยากเกิดปัญหาความขัดแย้งกันภายใน แต่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งนี้ได้ทำให้พลเอกประยุทธ์ทรงอำนาจแต่เพียงผู้เดียว เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าคนที่เข้ามาจัดการเรื่องสถานการณ์ฉุกเฉินส่วนใหญ่แล้วเป็นข้าราชการประจำและส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนของกองทัพเป็นของหน่วยงานความมั่นคงมีรัฐมนตรีไม่กี่คนครับที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมที่เห็นกันชัดๆก็ดูจะมีแต่เพียงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามเท่านั้น ส่วนรัฐมนตรีกระทรวงอื่นๆหายออกไปจากบทบาทต่างๆในเรื่องการจัดการโควิด -19 เราลองมองย้อนดูสิครับสภาพการของรัฐบาลโควิด -19 มันเหมือนกับรัฐบาลคสช.ไหม ผมว่าไม่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงไม่เกินเลยไปครับที่จะพูดได้ว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของพลเอกประยุทธ์คือรัฐประหารโควิด -19 เอารัฐบาลแบบคสช.กลับมามีอำนาจใหม่อีกครั้งหนึ่ง ข้อที่2ครับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินส่งผลให้บรรดาเจ้าหน้าที่ต่างๆข้าราชการต่างๆมีความมั่นอกมั่นใจในการใช้อำนาจของตนเองมากยิ่งขึ้น เพราะพวกเขาเริ่มคิดขึ้นมาว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินพรก.ปี 48 จะเป็นเกราะคุ้มกันให้กับเขาในการใช้อำนาจ พวกเขาเริ่มคิดกันว่าการใช้อำนาจตามพรก.ฉบับนี้ เมื่อใช้ไปแล้วมันไม่มีระบบการตรวจสอบ เมื่อใช้ไปแล้วระบบการความรับผิดชอบต่างๆมันหายไป เมื่อรู้กันว่าใช้แล้วไม่ผิดใช้แล้วไม่ถูกตรวจสอบก็จะเกิดความยับยั้งชั่งใจในการใช้อำนาจน้อยลงทันทีนี่เป็นเรื่องปกติของคนที่มีอำนาจครับเมื่อไหร่ก็ตามคุณมีอำนาจแล้วคุณรู้ว่าคุณใช้อำนาจแล้วไม่ถูกตรวจสอบไม่ต้องรับผิดชอบคุณจะกล้าใช้มันมากขึ้นใช้มันมากขึ้นโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา หลายเรื่องนะครับ ถ้าหากไม่มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ไม่กล้าทำแต่พอมีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเจ้าหน้าที่เกิดความรู้สึกอุ่นใจกล้าที่จะทำมากขึ้น ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราจึงพบเห็นกรณีประหลาดๆจำนวนมากครับ ประเภทที่ว่าไปจับคนที่เขามาแจกอาหารให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่กำลังจะอดตายอยู่แล้ว ประเภทที่ว่าไปขู่นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพียงเพราะว่านักศึกษาคนนั้นต้องการไปยื่นหนังสือกับมหาวิทยาลัยเพื่อเรียกร้องให้มีการลดหย่อนค่าเทอมเนื่องมาจากว่ายังไม่มีการเรียนการศึกษาอย่างแท้จริง ประเภทที่ว่าไปจับเอาคนไร้บ้านนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องแปลกๆเหล่านี้เราพบเห็นมากขึ้นมากขึ้น ผมเชื่อจริงๆครับว่าถ้ากฎหมายมันเป็นระบบปกติเจ้าหน้าที่จะไม่กล้าใช้อำนาจในลักษณะแบบนี้มันกลายเป็นว่ากฎหมายพิเศษช่วยทำให้เจ้าหน้าที่ กล้าที่จะออกมาตรการ ต่างๆมากยิ่งขึ้น กล้าที่จะใช้อำนาจละเมิดสิทธิและเสรีภาพมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แนวทางปฏิบัติในอดีตที่ผ่านมา คดีความน้อยมากครับ คดีความน้อยจริงๆครับที่เกี่ยวกับการโต้แย้งมาตรการต่างๆในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินและคดีความต่างๆก็น้อยจริงๆครับที่ตัดสินออกมาแล้วจะเป็นคุณ แก่ผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิและเสรีภาพ เมื่อสถานการณ์ปัจจุบัน มันเริ่มดีขึ้นแล้วอย่างเห็นได้ชัด ยอดผู้ติดเชื้อ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน เหลือเพียงวันละ 1-3 รายบางวันไม่มีเลย ยอดผู้เสียชีวิตจากโรคระบาดครั้งนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด หรือแทบจะไม่มีเลย แล้วเราจะคงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เอาไว้อีกทำไม แน่นอนครับอาจจะมีคนกล่าวว่าเฮ้ยก็เดี๋ยวมันติดเชื้อกลับมาอีก เป็นเรื่องธรรมดาของโรคระบาดนะครับมันเป็นไปได้แน่นอนครับว่าวันหน้าจะมีคนติดเชื้อกลับมาเพิ่มมากอีก เพราะว่าโรคนี้ยังไม่มีวัคซีนรักษา ยอดผู้ติดเชื้อยอดผู้เสียชีวิตอาจจะกลับมาอีกก็ได้ แต่หากเราตั้งสมมุติฐานเบื้องต้นเอาไว้แต่เพียงว่า จะไม่มีวันยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ต่อเมื่อยอดผู้เสียชีวิตยอดคนติดเชื้อเป็นศูนย์ทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันจนหายขาดไปเลย ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแอบเสิร์ดเรื่องที่ประหลาดครับ คุณไม่มีทางที่จะทำให้ยอดศูนย์ถ้าคุณตั้งหลักไว้ว่าคุณจะยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อเมื่อยอดศูนย์ติดต่อกันทุกๆวันจนโรคมันหายขาดมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริงครับเว้นแต่เรามีวัคซีนจริงๆดังนั้นมันจึงเป็นธรรมดาอยู่เองมันเหมือนโรคระบาด และเราสามารถใช้ระบบกฎหมายปกติที่มีอยู่เข้าไปจัดการได้ครับ ผลกระทบของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยังมีต่อเนื่องต่อในทางเศรษฐกิจ และในทางวิถีชีวิตของผู้คนจำนวนมาก มันส่งผลกระทบถึงปัญหาปากท้อง ส่งผลถึงเสรีภาพในการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชน ส่งผลถึงเสรีภาพในการเดินทาง ส่งผลถึงการแสดงออกซึ่งทางความคิดต่างๆ ทั้งหมดนี้กระทบกับเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เหตุผล ความชอบธรรม ของประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อจัดการโควิด -19 นั้น พูดกันตรงไปตรงมาครับ ณ วันนี้หมดลงไปเรียบร้อยแล้ว และวันนี้เมื่อประชาชนหลุดพ้นจากความกลัวหรือความตื่นตระหนกรวมหมู่ เขาก็จะเริ่มไม่เชื่อ ว่ามีความจำเป็นต้องคง สถานการณ์ฉุกเฉินเอาไว้อยู่ และต่อไปประชาชนก็จะเริ่มตั้งคำถามกลับไปดังๆครับว่า ในท้ายที่สุดแล้ว สถานการณ์ฉุกเฉิน มีไว้เพื่ออะไร สถานการณ์ฉุกเฉิน ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อจัดการโควิด -19 แล้วใช่หรือไม่ แต่สถานการณ์ฉุกเฉินจำเป็นต่อรัฐบาลเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาภายในของรัฐบาลเอง เพื่อแก้ไขปัญหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอง เพื่อแก้ไขป้องกันมิให้มีการชุมนุมสาธารณะเพื่อต่อต้านการคงอยู่ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยต้องยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน คืนความเป็นปกติให้กับสังคมไทย คืนความเป็นปกติให้กับคนไทย คืนวิถีชีวิตแบบปกติให้กับคนไทย ให้กับครอบครัว ให้กับโรงเรียน ให้กับสถาบันการศึกษา ให้กับการใช้ชีวิตประจำวันของคนไทย มนุษย์ แตกต่างจากสัตว์นะครับ มนุษย์มิใช่เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตทางชีววิทยา แต่มนุษย์ ดำรงอยู่ได้เพราะมนุษย์คิดออก มนุษย์แสดงออก และมนุษย์มีความสัมพันธ์ทางสังคมกับเพื่อนมนุษย์อื่น New Normal ไม่ใช่ Abnormal อย่ายอมให้รัฐบาลทำให้สิ่งผิดปกติกลายเป็นสิ่งปกติ อย่ายอมให้รัฐบาลทำให้สถานการณ์ยกเว้นสถานการณ์ฉุกเฉินกลายเป็นสถานการณ์ปกติ กลายเป็นสภาวะที่ดำรงอยู่อย่างถาวร ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน รณรงค์ร่วมกันครับ พี่น้องประชาชนร่วมกันรณรงค์ให้รัฐบาลยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทันที